เครดิตบูโรคืออะไร และทำไมเวลาเราไปขอสินเชื่อของธนาคาร ธนาคารเขาถึงขอตรวจเครดิตบูโรของเรา คลิปนี้มีคำตอบมาฟังกันค่ะ เครดิตบูโรนะคะก็คือรายงานที่เก็บรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับสินเชื่อต่างๆของเรารวมถึงบัตรเครดิตด้วยนะ ว่าเรามีรายละเอียด วงเงินเท่าไหร่ สถานะบัญชีเป็นยังไงปกติไหมนะคะ และก็จะโชว์ประวัติการชำระของเราในแต่ละงวดเลยว่าในแต่ละงวดอะเรามีการชำระตรงไหมหรือล่าช้า ซึ่งเขาก็จะเก็บรวบรวมไว้ให้ สามสิบหก เดือนเลยค่ะ ธนาคารเขาก็อยากที่จะรู้ว่าเวลาที่เราไปก่อหนี้อ่ะคนคนนี้มีพฤติกรรมในการชำระหนี้ตรงเวลาไหม ธนาคารเขาก็อยากที่จะปล่อยสินเชื่อให้กับคนที่มีวินัยทางการเงินถูกต้องไหมคะ มีการชำระหนี้ที่ตรงเวลา คนอาจจะถามว่าอ้าวแล้วท่านแบบหนูพลาดไปบางบางเดือนหนูแบบชำระช้า ธนาคารเขาจะพิจารณาสินเชื่อให้ไหม แต่ถ้าคนที่เคยชำระช้าไม่เกิน สามสิบ วันไม่เกิน หกสิบ วัน แต่ตอนนี้กลับมาชำระปกติแล้ว สถานะบัญชีก็ยังถือว่าอยู่ใน สถานะปกติ ธนาคารก็ยังปล่อยสินเชื่อให้นะคะ แต่ถ้าคนที่ค้างชำระเกิน เก้าสิบ วัน อันนี้ก็คือจะขึ้นเป็นสถานะหนี้เสียแล้วนะ ธนาคารเขาจะไม่ปล่อยสินเชื่อให้กับคนที่ติดสถานะค้างชำระเกิน เก้าสิบ วันนะคะเพื่อนๆ อ่า แล้วสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สงสัยว่าเฮ้ยแล้วถ้าหนูแบบหนี้เสียอย่างนี้ จะไม่สามารถที่จะกู้แบงค์ได้เลยตลอดชีวิตหรอ มันก็ไม่ใช่ มันก็มีวิธีแก้อยู่เหมือนกันนะคะ ส่วนอันนี้เดี๋ยวก้อยจะขอแชร์ในคลิปถัดไปนะคะ ว่าต้องทำยังไงนะคะ อ่า อ่ะ แล้วนอกจากที่ธนาคารเขาดูแล้วว่าประวัติการชำระหนี้ของเราในเครดิตบูโรเนี่ย แล้วเขาดูอะไรอีกบ้างในรายงานนี้ เขาก็ยังดูว่าเรามีภาระผ่อนต่อเดือนเท่าไหร่ เพราะธนาคารเขาก็อยากรู้ว่าเฮ้ยถ้าเขาปล่อยสินเชื่อเราไป เรามีความสามารถที่จะผ่อนเขาจริงๆนะ เขาก็ดูเลยว่าอ่ะถ้าคุณมีรายได้เท่านี้ ภาระผ่อนต่อเดือนณปัจจุบัน เนี้ยของคุณมีเท่าไหร่ ความสามารถที่คุณจะผ่อนเพิ่มอีกเท่าไหร่ เขาก็จะได้พิจารณาว่าควรปล่อยกู้ให้กับคนคนเนี้ยยอดเท่าไหร่นั่นเองค่ะเพื่อนๆ แต่ถ้าเพื่อนๆมีภาระ หนี้สูงอยู่แล้ว แล้วมันทำให้เพื่อนๆไม่สามารถที่จะกู้ได้ตามยอดที่เพื่อนๆต้องการ สิ่งที่ต้องทำก็คือเราต้องไปปิดหนี้ก่อนนะคะ เพื่อความสามารถในการกู้ของเราจะสูงขึ้นนั่นเองค่ะ อ่า แล้วตอนนี้เพื่อนๆอาจจะสงสัยแล้ว เฮ้ย ถ้าฉันอะอยากที่จะรู้เครดิตบูโรของฉัน ฉันจะทำยังไงนะคะ ก็จะมีที่ที่ไปตรวจเครดิตบูโรได้หลายที่อยู่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวก้อยขอยกตัวอย่างที่ที่มันเดินทางสะดวกอย่างเช่นใกล้ เอ็ม อาร์ ที บี ที เอส นะคะ ถ้าส่วนที่ใกล้ เอ็ม อาร์ ที ก็จะมีที่เดอะไนน์นะคะ ใกล้ เอ็ม อาร์ ที พระรามเก้า แล้วก็มีใกล้ บี ที เอส นะคะ หมอชิต แล้วก็ศาลาแดงค่ะ อันนี้ก็เข้าไปตรวจในสถานีเลยนะคะอ่าหรือถ้าใครที่ไม่ชอบเดินทางนะคะ มันก็สามารถที่จะตรวจออนไลน์ได้เหมือนกัน อันนี้คือสะดวกมากๆ ในแอปธนาคารนะคะ มีหลายแอปเลย ก็มีของเกียรตินาคินนะคะ ก็คือขอไปแล้วก็จะได้ผลทันทีเลยนะคะ ก็ถ้าใครมีแอปธนาคารกรุงไทยออมสินนะคะ ก็สามารถตรวจในแอปนี้ได้เหมือนกันนะคะ ก็จะส่งเอกสารมาเป็นอีเมลให้เรานะคะ ก็ได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอ่าหรือว่าถ้าใครมีแอปของ อ่า ที ที บี นะคะ ก็เข้าไปตรวจได้ ได้ผลภายใน สาม วันทำการนั่นเองค่ะ หรือถ้าใครสะดวกเป็นตู้ เอ ที เอ็ม นะคะ ของ เอส ซี บี เขาก็มีบริการตรวจเครดิตบูโรให้เหมือนกันนะ ก็ส่งมาเป็น อ่า ส่งไปรษณีย์มาให้เนาะ ก็นี่ก็คือ สาระความรู้ในวันนี้นะคะ เพื่อนๆก็รู้แล้วว่าถ้าเราอยากที่จะขอสินเชื่อธนาคาร เราต้องทำตัวดีๆ มีประวัติการชำระหนี้ที่ดีตรงเวลานะ ธนาคารเขาก็ได้ปล่อย สินเชื่อให้เราแบบง่ายๆเลย และเราก็ต้องดูด้วยว่าภาระหนี้ปัจจุบันของเราอ่ะ มันเยอะไหม ถ้ามันเยอะเกินไป มันไม่พอกับวงเงินที่เราต้องการ เราก็ต้องไปปิดหนี้ก่อน เพื่อให้เราได้วงเงินที่เราต้องการนั่นเองนะคะ นี่ก็คือการเตรียมตัวในส่วนของเครดิตบูโรให้เป๊ะนะ ธนาคารเขาจะได้ปล่อยหนี้ให้เราแบบ รื่นปืดรื่นปืดเลยนะคะเพื่อนๆ โอเค ถ้าใครนะคะ ชอบสาระดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพจไว้นะคะ ก็จะมีสาระดีๆแบบนี้มาฝากเพื่อนๆเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวในคลิปถัดไปก็จะมาแชร์ให้ฟังว่า และถ้าคนที่พลาดไปแล้ว เครดิตฉันเสียไปแล้ว ฉันสามารถที่จะทำยังไงได้บ้างนะคะ ถ้าฉันอยากจะมีบ้านนะคะ เป็นของตัวเอง โอเคสำหรับวันนี้ก้อยก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย